สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบิดสันแน็คนะครับ ผมจะพาชมมา ดูขวดดูชมแล้วก็สมุดที่ผมเก็บมาชมดู วันนี้ฝนตกนะครับ ได้ขวดแล้วก็ได้สมุด อันนี้มันเปียกชมมันเปียกนะแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยชม มันคืออะไรวะ ของมาตกแต่งบ้านนะ นี่นะครับ เปียกหมดแล้วนะชมดู ฝนตกทั้งวันนะครับฝนตกทุกวันนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม เปียกหมดแล้วนะชม นี่ ผมก็ต้องเอามาตากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับดูนะครับฝนกำลังตกอยู่นะคุณผู้ชม ตกไม่แรงนะครับกำลังดินๆดูนะผู้ชม บ้านคุณผู้ชมตกหรือเปล่านะครับ นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ แต่ผมจะเอาลงไปไว้ตรงนู้นนะสม นะครับ กระดาษอะไรวะ กระดาษก็ ต้องตากให้มันแห้งนะครับ เพราะว่า มันก็เปียกหมดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา แยกไปนะครับผมนี่ก็เปียกเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ เปียกหมดแล้วนะสม โอ้ช่วงนี้ก็ฝนตกดูใต้ถุนบ้านผมนะ ตะไคร่น้ำแบบโอ้โห ลื่นนะสม ถ้าผมทำเท้านี้ก็จะลื่นแล้วนะ ผมเคยลื่นอยู่นะแต่ก่อนนะ ผมไปเก็บขวดมาผมได้แผลสม แดงมากสมผมลื่นล้มนะ ตกกำแพงสมไอ้ แดงสม แสบมากตัวนี้สม ว่าช่วงนี้ก็ ดูคลองน้ำผมนะครับ มันมีเห็ดเกิดอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะสมมันเห็ดอะไรมันคือเห็ดอะไรวะ นี่เกิดอยู่แถวนี้สม น่าจะไม่มีนะครับ น่าจะหายไปแล้วสม น่าจะเป็นเห็ดฟางหรือเปล่าสม ไม่แน่ใจนะครับ หญ้าบ้านผมก็เริ่มแบบเขียว มันก็เริ่มแบบเขียวแล้วนะสมนี่นะครับ เก็บขวดได้เยอะมากสมดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาสมุดลงก่อนนะครับ สมุดลงก่อนนะ ไปตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับทิ้งไว้อย่างนี้นะครับชม โอ้ลื่นมากลื่น ลื่นมากชมไม่ใช่ลื่นมากนะลื่นลื่นนะครับ นี่ผมมัน เมื่อผมมันลื่นนะครับ นี่นะครับ มีแต่สมุด ประถมไหมนะชมน้ำมันท่วมนะครับน้ำท่วมห้องนะ นี่นะครับมันเปียกแบบโอ้โห ทั้งปวกทั้งหนอนนะครับ ทั้งแมลงนะครับทั้งมดทั้งอะไร ก็มีนะครับ มดแดงมดดำนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นสมุดคณิตศาสตร์ อู้เล่มใหม่นะเล่ม2นะชม เสียดายมากนะครับ ผมก็ต้องแบบหาเวลาตากเอา นะครับ แต่มันเปียกนะชม โอ้ ผมแบบลอกกันนะชมดู สีมันลอกกันนะชม มันเป็นสนิมมันนะชมมันเป็นสีสนิมมันนะ นี่ ทาสีมาใหม่อันนี้ก็ทำใหม่นะครับกั้นใหม่นะ มันไม่มีที่ว่างนะครับผู้ชม เอาตัวนี้ลงไปอุ้ยหนักมากชม ได้เป็นโลเลยนะชม โอ้ วุ่นวายนิดหนึ่งเสียงวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ โอ้ โอ้มันลื่นนะชมมันลื่นนะ โอ้ย เดี๋ยวตัวนี้เอาสมุดไปครับเดี๋ยวเรามาดูขวดกัน นี่ครับ จะมีขวดอู้ ในขวดมันเป็นเห็นเขาไปรีไซเคิลหรือเปล่านะครับชมดู โอ้ โอ้ ลงก่อน นะครับแต่มันไม่ได้ โอ้ นี่แจ้งเตือนนิดหนึ่งชม โทรศัพท์ผมมันแจ้งเตือนนิดหนึ่งนะครับขออภัยนะครับ นี่นะครับผมทำอาชีพแบบนี้ก็หาเงินนะครับผมหาเงินเลี้ยง ตนเองผมให้ตัวเองนะไม่ใช่เลี้ยง ไข่นะเลี้ยงตนเองเลยนะ ไว้นี่ก่อนนะชม อันนี้ขยะนะ นี่นะครับประมาณนี้สมมันก็เปียกนะแต่ผมจะเอาไปตากไว้ นะครับนี่ก็เป็นขวดพลาสติกนะครับ ขวดใสนะครับขวด น้ำ เปล่านะครับ ขวดแก้วไม่มีนะผู้ชมมีแต่ขวดพลาสติกแก้วพลาสติกนะผู้ชม บรรยากาศก็ มืดนะผู้ชม แต่ในกล้องอาจจะเห็นแบบสว่างอยู่นะ นี่ หมวกผมก็เปียกนะผู้ชม นะครับ ได้เยอะมากชมดู ใต้ถุนบ้านผมนะ ช่วงนี้ก็ยุงก็เยอะนิดหนึ่งนะครับเป็นโรค ไข้เลือดออกระบาดนะชม ควรระวังนะครับระมัดระวังนะครับ นี่ ได้น่าจะได้ เป็น10กว่ากระสอบไปนะผู้ชม 1 2 3 4 5 6ผู้นับไม่ถ้วนแล้วนะครับผู้ชม ดูท้องฟ้าผู้ชมโอ้โห มืดครึ้มมาแล้วผู้ชม คืนนี้น่าจะตกแรงนะผู้ชมดู นะครับผู้ชม ดูหญ้าบ้านผมเขียวเหิมเริมเลยนะเขียวแบบเขียวมากเลยนะผู้ชม นี่ ใต้ถุนบ้านผมก็มีพวกรอย ไก่รอยสุนัขผู้ชม พวกรอยสุนัขก็จะเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าบ้านผมมีสุนัขอยู่1ตัวนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เลี้ยงไก่ครับผมเลี้ยงแต่หมาตัวเดียวนะครับ ก็จะมีรอยรถนะผู้ชมรอยเท้านะผู้ชมรอยเท้าผมนะดู รองเท้าผมก็ขาดนะผู้ชมดู ผมก็ต้องซื้อใหม่นะครับ ประหยัดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ชมก็ โอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็เด่นนิดหนึ่งนะครับผม นี่ เป็นตะไคร่น้ำนะชมดูนะครับ อย่าไปจับนะครับ <laughs> ผมจับทำไม แล้วดูผ้าผมมันขึ้นลานะ ผ้ามันก็ขึ้นลานะครับ ผ้าแบบนี้ไม่ควรที่จะใส่นะครับสำหรับควรที่จะแบบซักนะครับ แต่ผมใส่ตัวเดิมๆนะ ลวดลายผมก็จะสวย ฝนกำลังตกนะครับ เจอกันคลิป หน้านะครับผม